ข่าวด่วนครับทุกคน เอฟ ซี สุดน่ารักเขียนป้ายติดใส่กระด้งจองที่จอดรถให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับบรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์ครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมี เอฟ ซี นะครับเขียนป้ายติดใส่กระด้งตัวใหญ่มากๆเลยนะครับโดยมีข้อความที่บอกว่าที่จอดรถสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอสโจยังไม่มีอภิสิทธิ์ที่จะจอดตรงนี้เลยนะครับและส่วนตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยเวลาไปงานเนี่ยเสียค่าจอดรถด้วยแถมเดินไกลอีกด้วยครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงที่ไหนเนี่ยคนแน่นตลอดนะครับแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยเยอะตลอดนั่นเองครับทุกคนคือแบบรถมันแน่นตลอดนั่นเองนะสำหรับเมื่อคืนนี้ครับต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้อภิสิทธิ์ในการจอดรถนะครับทุกคนแม่แม่พ่อพ่อนะครับก็คือยืนรอกันเลยทีเดียวนะแถมถือกระด้งที่เขียนป้ายติดไว้เนี่ยรอน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับพอโจไปจอดเนี่ยยังไม่ให้จอดกันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี อาจจะขิวบอสโจก็ได้นะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับต้องบอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆครับที่บ้านธาตุนะครับตำบลบ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปรอน้องตั้งแต่ช่วง check sound กันเลยทีเดียวนะครับเนาะไปดูอุ๋งอิ๋ง บางท่านสูงอายุแล้วนะครับแล้วก็อยู่ดึกไม่ไหวแบบนี้นะครับก็มารอให้กำลังใจน้องนะครับในช่วงที่น้อง check sound มาให้รางวัลน้ำใจแล้วก็กลับบ้านก็มีครับทุกคนถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์มากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็คือโอ้โห คนแตกแตนอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คนไปดูเนี่ยเยอะมากๆอย่างที่บอกครับเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับไปที่จังหวัดอุทัยธานีเนาะซึ่งต้องบอกว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานของอุ้มอิ้มพอดีมาทำงานรีวิวนะครับก็เลยได้ไปเจอน้องนุ่นดำดงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ้มก็ได้ไปสัมภาษณ์แล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นคลิปเมื่อเช้านี้นะครับว่าน้องนุ่นเนี่ยก็บอกว่าที่แชร์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือว่าดีใจกับน้องแล้วก็น้องเนี่ยสมควรที่จะได้แล้วนะครับก็โอ้โหเป็นอะไรที่เป็นโมเมนต์น่ารักสำหรับทั้งลิเก fever แล้วก็หมอลำ fever ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสไปนะทุกคนใครจะคิดว่าคนจะไปดูลิเกเยอะขนาดนั้นครับรถเนี่ยติดตั้งแต่โอ้โหทางเข้าเลยนะครับแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอีกเหมือนกันครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เพราะว่าคนเนี่ยไปดูเยอะจริงๆครับเหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแหละก็เหมือนกับหมอลำ fever เนาะซึ่งต้องบอกว่าเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปแสดงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรคนคือเยอะแล้วก็แน่นตลอดครับทุกคนที่จอดรถเนี่ยแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวนะต้องไปจอดแบบตามทุ่งนาแล้วก็ได้เดินขึ้นมาที่งานแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าอ่ะยกให้ทางด้านน้องนุ่นเป็นลิเก fever แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นหมอลำ fever กันแล้วกันเนาะซึ่งต่างคนก็ต่างเป็น เอฟ ซี ของกันและกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องแสดงอยู่ที่ บ้านทุ่งนาโอกนะครับตำบลทุ่งนานางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนั่นเองครับทุกคนบรรยากาศวันนี้หน้างานก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี เอาน้ำหอมไปให้น้องด้วยนะแล้วก็ไปมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นไป check sound เลยอะครับทุกคนบางคนคืออยากมาเจออุ๋งอิ๋งแค่นั้นแล้วก็กลับบ้านเลยแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกได้ว่าบางคนก็ไม่ได้แบบว่าอะไปเต้นหน้าเวทีหรือว่าจะไปดูด้านหน้าเวทีสักเท่าไหร่นะก็คือดูอุ๋งอิ๋งตามโซเชียลแล้วก็รักน้องแล้วก็อยากมาเจอน้องแค่นั้นแล้วก็กลับแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนเนาะบรรยากาศวันนี้ที่จังหวัดยโสธรเนี่ยตั้งแต่เข้างานเลยอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็หมานเลยนะครับทุกคนเนาะก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจอยู่ที่หลังเวทีกันเลยทีเดียวนะครับถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์มากๆอ่าไม่ว่าจะเป็นน้องนุ่นดำดงเองซึ่งเมื่อคืนอุ้มอิ้มได้ไปดูก็คือโอ้โหคนแก่ผู้สูงอายุเนี่ยมาดูลิเกกันเยอะมากๆเลยนะครับแบบว่าโอ้โหหัวเราะน้องนุ่นดำดงเนี่ยน้ำน้ำตาน้ำมูกไหลกันเลยทีเดียวเหมือนกับอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับทุกคนที่เวลาที่น้องเนี่ยโชว์เมื่อไหร่นะครับแฟนคลับเห็นน้องโชว์หอบฝันมาหลังฮ้านก็จะร้องไห้ตามน้องนั่นเองครับทุกคนน้องก็ถือว่าเหมือนกับต้องมนต์สะกดนี่นะก็ต้องขอชื่นชมน้องสำหรับวัยรุ่นทั้งสองคนเนี่ยอุ๋งอิ๋งเองนุ่นดำดงเองซึ่งหลายคนอยากให้โคจรมาเจอกันซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่เลยนะครับ เป็นแม่เหล็กของวงได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์รักษาวัฒนธรรมของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเด็กยุคนี้นะครับหายากนะกับการที่จะแบบว่ามาร้องมารำแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนยกตัวอย่างเลยอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือถือว่ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับพ่อค้าแม่ขายขายของในงานหมอลำเนี่ยก็ขายดิบขายดีนะครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงที่ไหนเนี่ยอย่างที่อิมบอกครับว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ประมาณแบบสามแถวกันเลยทีเดียวนะครับนะงานเล็กก็ขยับขยายกลายเป็นงานใหญ่นะครับอย่างที่เมื่อคืนนี้เหมือนกันครับที่จังหวัดอุทัยธานีที่อิมไปเนี่ยก็คือแบบโอ้โหทุกคนกว่าจะเข้าไปถึงตัวน้องนุ่นได้นะครับก็คือเดินแบบฝ่าฝูงชนไปเยอะมากๆแล้วก็ใช้เวลานานมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหคนเนี่ยไปดูลิเกเยอะเหมือนกันครับนะก็คนไทยก็ถือว่าได้รับความสุขนะทุกคนจากลิเกแล้วก็หมอลำเนาะในช่วงนี้ครับซึ่งน้องนุ่นดำดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นไวรัลแล้วก็ดังมากๆใน TikTok นะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเองเนี่ยก็ครอง YouTube ไปแล้วนะครับไม่ว่าช่องไหนลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็โอ้โหได้ยอดวิวนะครับแล้วก็คนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจเหมือนกับว่าเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะนะครับทำให้น้องเนี่ยเป็นดาว YouTube ไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็เป็นดาวแบบว่าในทุกๆแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะมีรูปน้องอยู่ตรงไหนไม่ว่าใครจะลงรูปน้องนะครับก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจากแฟนคลับต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกกันเลยก็ว่าได้ครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนสำหรับสร้างผสมน้องฮักนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าทะลุสองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังทะยานสู่สามล้านวิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยหมอลำ รถแห่นะครับก็เริ่มทยอยกันเอาไปแบบว่า cover กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราเห็นหลายคันที่เอาเพลงนี้ไปร้องแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับช่องของพี่จินตลาพูนลาภนะซึ่งต้องบอกว่าพี่จินตลาพูนลาภเนี่ยตื่นใจกับพี่จินตลาพูนลาภด้วยนะครับกับโอ้โหเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับกับสร้างผสมน้องฮักครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพาแม่จินบินสู่หนึ่งในมาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ครับพี่จินตลาพูนลาภก็คือปลื้มใจสุดๆนะครับจนได้ออกมาโพสต์ขอบคุณพลังเงียบขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเราได้เห็นบรรยากาศที่เจ้าภาพเนี่ยโหได้มีการ เขียนป้ายจอดรถไว้กับไว้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวแล้วเนี่ยเราก็แอบสงสารบอสโจเหมือนกันนะซึ่งต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยเขาก็ไม่ให้จอดเลยนะบอสโจต้องไปจอดอีกที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับเนาะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเตรียมไว้ให้เฉพาะน้องนั่นเองครับทุกคนนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้น้องก็เล่นอยู่จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ก็มีที่จอดรถแบบว่ากว้างขวางนะคือบางที่เราอย่างที่พวกเราทราบดีกันนะครับว่าบางที่เนี่ยคือพื้นที่ค่อนข้างที่จะคับแคบนะครับบางงานก็คือแบบนะเวลาเข้าช้าเนี่ยคือเข้าไม่ได้จริงๆนะทุกคนอย่างบางงานที่อุ้มอิ้มเนี่ยไปเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนรถเราเนี่ยคือต่อท้ายบอสโจนะครับทุกคนซึ่งบอสโจกำลังจะเข้างานซึ่งบอกว่ารถศิลปินเนี่ยก็ติดเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นโมเมนต์น่ารักครับที่เจ้าภาพเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยน้องแล้วก็จองที่จอดรถไว้ให้นั่นเองครับสำหรับ งานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับคนสุรินทร์รักอุ๋งอิ๋งเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วก็คนเนี่ยโอ้โหแทบจะได้ ขยายสังกะสีเลยนะครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะ บอสโจก็ได้โพสต์รูปบรรยากาศให้พวกเราได้ดูกันอยู่นะครับก็